สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก วันนี้ยัยย์ควีนจะมาเล่านิทานให้ฟัง พร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกัน และนิทานก่อนนอนวันนี้ที่ยัยย์ควีนจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง คือ เรื่อง งานแต่งงานของแม่เสือสาว เอาล่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะรับฟังกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go แล้วก่อนที่จะไปฟังนิทานพร้อมๆกัน เด็กๆ อย่าลืมลดแสงหน้าจอมือถือก่อนฟังด้วยนะคะ หลับตาจินตนาการ ฟังไปพร้อมกันค่ะ ไปค่ะเด็กๆ
Let's go!
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าหิมพานต์แห่งหนึ่งกำลังจะมีการจัดงานแต่งงาน อันใหญ่สุดเวอร์อลังการเกิดขึ้น ระหว่างแม่เสือสาวใจคอ โหดร้าย โหดเหี้ยมกับคู่หมั้นของเธอ ก่อนพิธีงานแต่งงานจะมาถึงเข้า แม่เสือสาวก็เลยหาวิธีจัดการกับร่างของตนเองนางเสือสาวก็คิดว่าต้องออกล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่มีขนสวยขนเงางามขนดกนั่นเอง เพื่อจะเอามาทำชุดรองเท้าผ้าคลุมหน้าให้แก่ตน เพื่อจะอำพรางใบหน้าและรูปร่างอันโหดเหี้ยมน่ากลัวของเธอนั่นเอง และงานแต่งก็มาถึงสัตว์น้อยใหญ่ที่เธอได้ไปอัญเชิญก็เกิดความกลัวขึ้น และนางเสือสาวก็ได้ตะโกนถามไปว่า เอาล่ะทุกคน ในป่าแห่งนี้ทุกคนว่าใครสวยที่สุด ใครงามที่สุด ฉันว่าฉันงามและสวยสะพรึงที่สุดใช่ไหม ใช่หรือไม่ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้โปรดบอกข้าเถิด ใครงามที่สุดในป่าหิมพานต์แห่งนี้ และสัตว์น้อยใหญ่ที่เป็นแขกรับเชิญของแม่เสือสาวนั้น ก็ได้เกิดความกลัวขึ้น เลยรีบตอบส่งไปว่า ว้าว งานแต่งพิธีวันนี้ก็ต้องเป็นท่านละแม่เสือสาว ท่านสวยที่สุด ไม่มีใครเกิน สวยแบบ10 10ให้เกินร้อย สวยแบบทำถึง สวยแบบจึ้ง สวยจริงๆ ไม่อิงนิยายจ้า และสัตว์น้อยใหญ่ก็รีบตอบด้วยความกลัว ทันใดนั้นก็มีแม่ลิงผู้อาวุโสตัวหนึ่งได้สังเกตเห็นสัตว์น้อยใหญ่ก็ต่างซุบซิบกัน แล้วก็กลัวแม่เสือสาวเป็นอย่างมาก และแม่ลิงผู้อาวุโสก็ได้พูดกับแม่เสือสาวขึ้นว่า แม่เสือสาว เจ้ารู้ไหม ถึงแม้ว่าเจ้าจะแปลงโฉมแต่งตัวให้งดงามสักร้อยเท่าพันเท่าเพียงใด แต่หากจิตใจของเจ้ายังโหดร้ายอยู่ เจ้าก็ยังเป็นเสือผู้น่าเกลียดและน่ากลัวอยู่เช่นเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เอาล่ะ และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ตัวตนและนิสัยที่แท้จริง เราไม่สามารถปกปิดกันได้เลย เอาล่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ คืนนี้ยัยย์ควีนก็ขออนุญาตส่งเด็กๆเข้านอนเพียงเท่านี้นะ คืนนี้ก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอน อย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนกันด้วยนะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งแจ้งเตือน อย่าลืมกดใจให้ยัยย์ควีนเยอะๆล่ะเด็กๆ แท็กเพื่อนๆมาฟังนิทานของยัยย์ควีนเล่ากันเยอะๆนะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ Good night ยัยย์ควีนลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย